นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพามา <laughs> นำโชค แม่มึง นะครับ นี่ก็คือ นะครับ พี่ที่หาปลาบอกว่าจะขี่รถ คันนี้มาจากหนองคายเขาเรียกอันนี้เขาเรียกรถอะไร โอ้รถสกายแล็บสกายแล็บนะครับมาจากหนองคายแต่ว่าบ้านเดิมพื้นเพของพี่เป็นคนปากช่องนี่แหละแต่ว่าคือไปมีครอบครัวอยู่ที่หนองคายแล้วมากับใครลูกเนี้ยมาด้วยไหม เนี่ยโอ้น่ารักจังเลยก็คือมาตั้งกระโจมเหมือน อินเดียแดงนะครับอยู่ที่นี่เลยนะครับมากับครอบครัวแล้วก็คือ อันนี้จะอยู่นานแค่ไหน
อาจจะ นานกันแหละครับ
เนาะจนกว่าที่เราพอมีอาชีพหาปลาอะไรขายพอได้พอเลี้ยง ชีพเจแล้วก็แล้วขากลับก็จะขี่รถอีกครับ นานไหมแบบว่าใช้เวลานานไหม
ถ้ามาจากหนองคายก็4 วัน
โอ้
4 คืนนะครับ
โห
เพราะว่าจอดตามปั๊ม
อ๋อแล้วก็จอดนอนตามปั๊ม
ข้ามไหนคือนอนนั่น
แล้วไปแล้วอยู่หนองคายทำประกอบอาชีพอะไรวิ่งรถ
วิ่งโดยสารครับ
เหรอ
ที่นี่โควิดมันเยอะก็เลย
โอ้โหครับท่านผู้ชมนะครับนี่คืออีกหนึ่งอาชีพที่แบบว่า แบบมาไม่ได้เป็นอาชีพคือคนที่แบบรู้ต้องทำมาหากินนะครับในช่วงที่เศรษฐกิจเรานะครับที่โควิด-19 นี่นะครับทำให้เดือดร้อนกันทั่วนะครับกับคุณพี่ที่ วิ่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือว่ารถสกายแล็บอยู่ที่จังหวัดหนองคาย นะครับแต่ว่าพื้นเพเป็นคนปากช่องนะครับเราทีนี้เรากลับมาพอเราทราบข่าวว่ากรมประมงเปิดเขื่อนลำตะคองซึ่งเราก็คือมีพื้นฐานในการจับปลาอยู่แล้ว โอ้เราก็กลับมานะครับตรงนี้ก็ มาสร้างรายได้อีกวันนี้ก็พออยู่ได้เนาะ โอ้ครับผมนี่ครับนี่ครับการที่เราไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับท่านผู้ชมเราก็จะได้เห็นอีกหนึ่งหลากหลายอาชีพกับบุคคลนะครับที่จะต้องดิ้นรนต่อสู้ทำงานหากินนะครับนี่ก็คือ นะครับครอบครัวของพี่เดินทางมาจากจังหวัดหนองคายก็มาตั้งกระโจมนะเต็นท์นี้พร้อมกับรถสกายแล็บคู่ใจนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันบ้างครับหลังจากที่นักข่าวบ้านนอกเดินทางเข้ามาพื้นที่นะครับเขื่อนลำตะคองเมื่อเช้านะครับเรามาอีกเจอหนึ่งกับครอบครัวหนึ่งที่ เดินทางมาจากจังหวัดหนองคายนะครับระยะทาง400กว่ากิโลนะครับ มาที่ เขื่อนลำตะคองนะครับเพื่อมาหาปลาประกอบอาชีพกับยานพาหนะนะครับรถสกายแล็บนะครับที่ ใช้เวลาเดินทางถึง4วันนะครับจากจังหวัดหนองคาย วันนี้นะครับครอบครัวนะครับของพี่แพรตรงนี้นะครับก็ได้มาตั้งหลักนะครับหาปลาอยู่ที่เขื่อนลำตะคอง นะครับจากหนองคายสู่อำเภอปากช่องนะครับระยะทาง400กว่ากิโลนั้นนะครับ แล้วก็ยังมีลูกน้อยนะครับมาด้วยนะครับนี่คือยานพาหนะที่พี่แพรใช้เดินทางจากจังหวัดหนองคายนะครับเดินทางมาถึงอำเภอปากช่องนะครับการใช้เวลาเดินทางถึง4วัน นะครับ4วันสำหรับการเดินทางนะครับ นะครับ นี่ก็คือนะครับกลางคืนก็จะพี่แพทก็จะใส่หลับนอนตรงนี้ เหรออ๋อตอนเช้าก็จะไปออกหาปลา แล้วก็ทางลูกก็จะนอนตรงนี้ โอ้นะครับ แล้วลูกร้องไหมรู้ว่าไงกลางคืนมียุงไหมพี่ ยุง โอ้ครับ โอ้โหนี่คนสู้ชีวิตขนาดเทแล้วมาตอนเดินทางมานี่รถ มีปัญหารถเสียอะไรไหม
เสียครับ
เหรอแล้วเวลานั้นก็นอนอย่างที่ระยะทางเดินมาเนี่ย เดินทางจอดนอนไหนกัน
คือว่า ฝั่งนะครับก็คืออาศัยบ่อตัง
โอ้
ตังไม่มีขอมาเรื่อยๆ
นะครับนี่ นะครับท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ก็คือนะครับอีกหนึ่งชีวิตที่จะต้องฝ่าเศรษฐกิจวิกฤตโควิด -19 นะครับ ที่มีความได้รับผลกระทบนะครับ แล้วก็ต้องมาทำมาหากิน
หาปลาหาอะไรขาย
<laughs>